สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
ครั้งหนึ่งเราก็เคยที่จะอยู่ในสังคมทั่วไปให้ความสำคัญกับเรื่องความร่ำรวย มีหน้าที่การงานที่ดี พอช่วงหนึ่งของชีวิตอะเราก็ถามตัวเองว่าเพื่ออะไรดำเนินชีวิตไปยังไง ถึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุขจริงๆ เราพอดีแล้วตรงเนี้ย ใจเราก็จะไม่ต้องแสวงหาอะไรที่มันมากมายอ่ะ อันนี้คือ คือฐานของความสุขของเราอ่ะ
ในอดีต ปูอิสรีย์ ฮอลล์ ก็ไม่ต่างไปจากเด็กสาวทั่วไป ที่รักสวยรักงาม และมีความฝันไปตามกระแสของสังคม
ชีวิตเมื่อก่อนก็เหมือนคนทั่วไป เขาก็ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะให้เรียนดีเรียนเก่ง เรียนโรงเรียนดีๆ เพื่อที่จะได้มีงานดีๆ ทำงานดีๆ มีเงินเยอะๆ ก็ใช้เงินฟุ้งเฟ้อตามเสื้อผ้าตามสมัยนิยมอะเนาะ ทรงผมเข้าร้านเสริมสวยทุกอาทิตย์ กระเป๋าแบรนด์ไหนมาดังก็จะต้องตะเกียกตะกายเอามาให้ได้ รู้สึกว่ามันฟุ้งเฟ้อมากอะช่วงนั้นนะถ้าเกิดมองย้อนกลับไป น้องชายเห็นแต่งตัวสวยๆใช้เงินเพื่อที่จะมาซื้อของแต่งตัวเองอะเขาก็ถามบอกว่าเจ๊แต่งตัวสวยไปเนี่ยเดินไปเนี่ยมีใครเขาเอาวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยเอาไปห้าร้อยอย่างเงี้ยมีไหมเขาก็ไม่มีมีแต่เราเนี่ยต้องควักตังค์ตัวเองนะจ่ายจ่ายจ่ายไปอย่างเงี้ย เพื่อแค่ความสุขของตัวเองอะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนเนาะ
การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อปูตัดสินใจเรียนการแพทย์แผนไทย
ช่วงนั้นเราก็มาเรียนแพทย์แผนไทย พอไปเรียนคือโชคดีว่าเราได้เจออาจารย์ดีๆเจอเพื่อนดีๆที่มหาลัยอะค่ะความที่เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองอยู่แล้วเนาะมันก็จะทำทำให้เราเปลี่ยนตัวเองได้ได้มากขึ้น
ทีแรกบอกว่ามันจะไปไหวหรือ เข้านะเข้าบอกว่าไม่เป็นไรเขาพูดเองนะบอกว่าหนูไปเรียนมาหนูก็จะมารักษาแม่คนเดียว
คือเห็นวิถีที่มันต่างจากที่เราเคยเห็นที่เป็นวิถีแสงสีวิถีที่เป็นของทางโลกมายาอยู่ทางนี้เราเห็นแต่สัจธรรมอ่ะคือช่วงอายุคนมันสั้น เราควรจะทำอะไรที่มันมันเกิดประโยชน์
หลังจากเรียนจบ ปูมุ่งหน้ากลับบ้านเกิด ด้วยการเริ่มต้นทำการเกษตรบนที่ดินผืนใหม่
ที่ตั้งใจ อันดับแรกเลยนะก็คือเราต้องการที่จะปลูกสมุนไพรปลูกพืชผัก อาหารที่เรากินเนี่ยโดยที่ไม่ใช้สารเคมี มีวัตถุดิบมีต้นทุนอาหารของตัวเองอะแต่ว่าเป็นต้นทุนอาหารที่มีคุณภาพเพื่อที่ว่าเรากินเข้าไปร่างกายเราก็แข็งแรงเราก็ไม่ต้องเป็นโรคก็ไม่ต้องไปหาหยูกยามารักษา แนวทางตามเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นพอได้ที่แปลงนี้มาเราก็มีความมั่นใจว่าเราทำได้มีความเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ดี ใช้วิถีพอเพียง มามาดำเนินชีวิต จะทำไหวไหมเนี่ยไม่ได้คิดแต่คิดว่า เราจะทำได้แค่ไหน
เหมือนการเริ่มต้นจะไปได้ด้วยดี แต่การมีสามีที่เป็นชาวต่างชาติ ทำให้เธอต้องเดินทางไปมาระหว่างประเทศไทยกับแคนาดาและพักอยู่ครั้งละนานๆ ซึ่งทำให้เธอพบว่า ไม่มีแผ่นดินที่ไหนหอมหวานเท่ากับแผ่นดินไทย
ช่วงที่ไปอยู่เมืองนอกตื่นเต้นว่าเออมันเป็นประเทศที่แบบมีความสะดวกสบายพอไปที่นู่นอ่ะสามีก็จะพาไปดูแปลงที่เขาทำเกษตรอินทรีย์ของที่นู่นเขาสามารถเพาะปลูกได้แค่สี่เดือนมาย้อนนึกถึงบ้านเราบ้านเราอุดมสมบูรณ์ทั้ง น้ำทั้งดินทั้งแดดคือสามารถที่จะปลูกได้ทั้งปีถ้าอย่างนั้นเรากลับไปอยู่บ้านเราดีกว่าไหมตัดสินใจแล้วว่าฉันไม่ไปอยู่ที่นู่น ฉันจะอยู่ที่นี่
ปัญหาก็คือ ริชาร์ดสามีชาวต่างชาติยังไม่รู้จักชีวิตเกษตรกรไทยก็เลยไม่มั่นใจนัก ปูจึงพยายามให้ข้อมูลหลายๆด้าน รวมถึงแนวคิดแบบพอเพียงตามพระราชดำริ
I want to live in warm climate, and uh, I want to be with Pooh too. So <laughs> it's more, more beautiful here than, than, it, than, than where I live in Canada. And, uh, and, and it's nice we can, we can grow, grow food here that we can eat, you know, for future. So we, we, so we, we do not, do not have to go to store to buy, buy our food. Like Pooh and I have, you know, have idea we want to make our land, you know, and our house. I, I like Thailand for, uh, you know, for the future for me. And then, well, the, the king here too. I've learned a lot about the king in, in, of Thailand here now, and, and um, he's, you know, has, has good idea for people and stuff, you know. And so, uh, you know, I, I agree with the king, and I, I see how the people of Thailand love the king. And
จากที่เขาได้รับรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เขาก็บอกเราว่าเราเนี่ยโชคดีที่มีผืนแผ่นดินที่สมบูรณ์ สามารถที่จะเพาะปลูก ผลิตอาหารกินได้ได้ตลอดทั้งปี แล้วก็มี ต้นแบบที่ดี คือในหลวงของเรา
ไม่น่าเชื่อว่า เพียงคำบอกกล่าวและตัวอักษรในหนังสือ จะเปลี่ยนแนวคิดของริชาร์ดได้ ประเทศไทยกลายเป็นบ้านหลังที่สองของเขา เมื่อทางเลือกได้รับการสนับสนุน ปูหันมาปลูกผักอินทรีย์อย่างจริงจัง มีการวางแผนปลูกที่ไม่เหมือนใคร โดยปลูกตะไคร้หอมเป็นแนวกันชนเพื่อคุมแมลง และปลูกสลับกันไปกับพืชอื่นๆในสวน
ตะไคร้มันคุมแปลงผักได้ เป็นพืชที่ขึ้นง่าย ทีนี้พอเรามองเห็นว่า เอ้ย มันมีเรื่องตรงนี้อยู่ ทำไมเราไม่เอามาคุมแปลง หนึ่ง เราประหยัดต้นทุน สอง ควบคุมแมลงได้ดีขึ้น การระบาดของแมลงไม่มี แมลงตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาทนได้ เขาก็จะไม่ไปจากเรา เขาก็ยังอยู่ยังกิน ตามระบบนิเวศนะคะ คือแมลงตัวใหญ่กินแมลงตัวเล็ก แล้วก็พอหลังจากที่เราเก็บเกี่ยว ผลผลิตแล้ว เราก็จะไถกบใบตะไคร้ไปในแปลง ตัวใบตะไคร้ก็จะไปเป็นตัวเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินให้เราอีก คือฟางเนี่ยเราไม่สามารถผลิตเองได้ เราต้องไปซื้อจากตลาด มันเป็นปัจจัยภายนอก แล้วเราก็ควบคุมไม่ได้ เขามีสารเคมี มียาอะไรที่มันอันตรายหรือเปล่าอยู่ในฟางเงี้ย แต่ของเราเองเนี่ยเรา ปราศจากสารเคมีแน่นอน
ผักอินทรีย์ของที่นี่ไม่เพียงสะอาดแค่ชื่อ แต่ยังมีการรักษาระบบนิเวศให้พึ่งพาซึ่งกันและกัน นี่ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งในการต่อยอดความมั่นคงทางด้านอาหารปลอดภัย
เริ่มแรกเลยก็คือเราก็จะไปดูที่เป็นแปลงที่เขาทำอยู่แล้ว ก็ไปคุยกับเขา แล้วพอหลังจากที่เราเริ่มมาทำเนี่ย ก็จะมีทาง ธกส.เขาก็ให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องการทำน้ำหมัก ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ มุ่งมั่นเลยว่าจะไม่ใช้สารเคมีแน่นอน เพราะว่าเห็นแล้วว่าทางรอดของเราเนี่ย มั่นคงแน่ๆทางเรื่องอาหาร ถ้าเกิดเราทำเกษตรอินทรีย์ มีครอบครัวพี่ชายที่เขามาช่วย เมื่อก่อนนี้เขาก็ทำงานโรงงาน แล้วเขามาเที่ยวที่ไร่ แล้วก็ชวนแกให้มาอยู่ด้วยกัน
ถ้าเราอยู่โรงงานก็ต้องอยู่ในกรอบระเบียบของโรงงานเขา ถ้าเรามาทำไร่ทำสวนอย่างนี้เราก็ทำตามปกติของเราเอง ไม่มีใครมาบังคับเรา ตื่นเช้ามาก็ถ้าฝนไม่ตกก็เปิดน้ำให้น้ำผัก ถ้าเสร็จวันเสาร์อาทิตย์ก็เอารถไถทำแปลงทำร่องไว้ พอจันทร์อังคารก็จะปลูกผัก พอพุธกับพฤหัสก็เก็บผัก วันศุกร์ก็หยุด พอเสาร์อาทิตย์ก็เหมือนเดิมครับ
อืมตอนนี้ก็ปลูกผักอินทรีย์ ปลูกมะเขือ ปลูกผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง แทบทุกชนิดอะที่เรากินอะ รู้สึกดีมากๆเลย เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ต้องกินผักเป็นอาหารหลักอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาปลูกเป็นอินทรีย์ เวลาที่เห็นผักโตขึ้นมาแล้วก็งามกอใหญ่ เห็นมะเขือมีลูกออกดอกงามสะพรั่งเนี่ยดีใจมาก
ผักที่ปลูกด้วยความตั้งใจเหล่านี้ จะถูกส่งไปขายยังตลาดผักอินทรีย์แหล่งใหญ่ ที่ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อได้ทั้งในชุมชนไปจนถึงห้างสรรพสินค้า
ผลผลิตเราเริ่มมีกินในครอบครัวพอแล้ว แบ่งปันเพื่อนข้างเคียงในหมู่บ้าน แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่มันเยอะแล้วอ่ะเราก็ส่งไปขายให้กับกลุ่มของคนรักสุขภาพในเมืองที่เขา มีความต้องการที่จะซื้อ แล้วก็ไปขายในตลาดนัดชุมชน ขนาดกะเหรี่ยงเดินผ่านแล้วมาถามเราบอกว่าไม่ฉีดยาจริงๆเหรอ เราก็บอกเขาไม่ฉีดจริงๆ เขาบอกไม่ฉีดจริงๆนะจริงๆ <laughs> คือเขาน่ารักอะเวลาเราไปขายที่ตลาดนัดเนี่ยจะชอบ แล้วคนเขาก็จะมาซื้อมาอะไรกันเยอะคือตอนนี้คนเขาเริ่มมองเห็นแล้วว่าต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพเพราะว่าอาหารการกินทุกวันนี้มันปนเปื้อนเยอะมากค่ะเราก็ ภูมิใจที่มีอาหารปลอดภัยไปสู่ชุมชน
ความงอกงามที่ลงตัว กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ในแปลงสวนของปูไม่เพียงมีแค่ผัก แต่กำลังเริ่มมีแปลงยาชีวิต
การปลูกยาไว้ในบ้านมันมาจากที่เราไปเรียนแพทย์แผนไทยมา คือตอนที่ไปเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยเราตั้งใจเอาไว้ว่า เราจะเอาองค์ความรู้เนี้ย มาดูแลคนในครอบครัว แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย เราสามารถที่จะผลิตวัตถุดิบเองได้ คือเราเอาใจใส่ในการปลูก ทีนี้เราก็เชื่อมั่นเลยว่าในตัวยาของเราเนี่ยจะต้องมีคุณค่าทางยาที่ดี เพราะว่าเราปลูกเองถ้าเรามีความมั่นคงทางด้านอาหาร ถึงคุณมีเงินสิบล้าน แต่ไม่มีใครขายข้าวให้คุณ ไม่มีใครขายผักดีๆให้คุณ ก็ไม่มีประโยชน์ ถึงแม้เราไม่ได้มีเงินเยอะ แต่เรามี ข้าวที่ดี มีผัก มีผลไม้ที่ดี คือเราสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขใน ในสวนของเรา
จากความพยายามหลีกหนีการเป็นเกษตรกร จนวันนี้ปู่ค้นพบแล้วว่า ความมั่นคงและความยั่งยืนของชีวิต สร้างขึ้นได้จากผืนดินที่นี่
เรามีกินอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องซื้อเขาอะมีบ้านอยู่แล้วก็แล้วกัน มีผักมีหญ้าในไร่แล้วก็ตายไปแล้วก็ไปไม่ได้อะ
We grow our own food. We know, we know what we, we know what we are eating. We know, we know it's healthy. We know, uh, you know, we, we know it's good for us because, um, because we grow it. So it's just like if you sell, if you like something, it's easier to, easier to sell it than if you don't like it.
แผ่นดินเราตอนนี้มันหอมหวานมาก เพราะว่าหอมจากพืชผักที่เจริญเติบโต หอมจากแม่ธรณีที่ที่ฟื้นชีวิตมาแล้ว แล้วตอนนี้เราสามารถที่จะหว่านอะไรลงไปก็จะงอกงามออกมาเป็นพืชผลให้เราได้ชื่นชมได้ตลอด อนาคตเนี่ยเขาจะต้องเห็นว่าเป็นเกษตรกรเนี่ยมีความยั่งยืนในชีวิตมากที่สุด เหนื่อยก็พักได้ แต่เราพักถามว่าต้นไม้หยุดโตไหม ไม่หยุด สมมุติว่าเราหยุดไม่ทำงาน แต่ผักก็ไม่หยุดโต ก็ยังโตให้เรากินได้ แต่ถ้าเกิดคุณทำอาชีพอื่น คุณหยุดงานสามวัน อาจจะโดนไล่ออกก็ได้ อันนี้คือความยั่งยืนของชีวิต
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาว มีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาง
กี่คนหอบฝันทวนทาง
หวนคืนมาซบแผ่นดิน แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา